เมื่อไม่นานมานี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับนายเซอร์เกย์โซกูเนี่ยก็ได้เดินทางเยือนเมียนมาอย่างเป็นทางการ ซึ่งในระหว่างการเยือนเนี่ยก็มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงด้านความร่วมมือกับกระทรวงกลาโหมของเมียนมานะครับระหว่าง2ประเทศเมียนมากับรัสเซีย โดยผู้ลงนามเนี่ยก็ประกอบไปด้วยผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมานะครับพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย กับพลเอกอเล็กซานเดอร์โฟมินซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย สำหรับท่านที่เพิ่งมานะ
Providing joint defense of forces and strategic administrative and industrial installations against air attacks determines the capacity of a state to deter external aggression.
ครับก็สามารถที่จะกด Subscribe นะครับแล้วก็กด กระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ในโอกาสที่ เราจะมีคลิป ใหม่ๆ มาให้ท่าน รับชมทุก 2-3 วันนะครับ
A modern, effective air defense system can be built around the Pantsir S-1 self-propelled anti-aircraft gun-missile system.
โดยเรา ก็จะเล่าให้ ฟังถึงพัฒนาการ ของ การทหารทั้งในประเทศแล้วก็อาเซียน การจัดหาอาวุธใหม่รวมถึงสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน
The uniqueness of the Pantsir S-1 system is that its target and missile acquisition and tracking equipment, together with missile and cannon armament, are mounted on one combat vehicle, which provides a continuous target engagement zone at ranges of up to 20 kilometers and altitudes of up to 15 kilometers.
รอบโลกใบนี้นะครับ ก็ สามารถ ติดตามกันได้ด้วยการกด Subscribe ครับ ผม ซึ่งรายละเอียดของข้อตกลงเนี่ย นอกจากความร่วมมือทางทหาร ด้านอื่นๆแล้วเนี่ย ยังรวมไป ถึงข้อตกลงในการขายระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Pantsir-S1 นะครับแล้วก็ อากาศยานไร้นักบินแบบ Orlan 10E แล้วก็สถานีเรดาร์
The maximum speed of engaged targets is 1,000 meters per second.
ให้กับเมียนมาด้วย เรามาดูถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Pantsir-S1 ก่อนนะครับผม
The Pantsir S-1 can be mounted on wheeled or tracked chassis and is also available in a container variant.
ในปัจจุบันเนี่ยเมียนมามีระบบป้อง กันภัยทางอากาศที่ค่อนข้างทันสมัยเลยทีเดียว
A special version mounted on an articulated tracked vehicle has been developed for operation in Arctic conditions.
ก็ซึ่งประกอบไป ด้วย จรวดต่อสู้อากาศยานแบบ พิสัยกลางนะครับ แบบ Pechora 2M หรือว่า SA-3 นั่นเอง
The weapon system can acquire and engage targets while on the move,
ระบบนี้ผลิตในรัสเซียนะครับเมียนมา มีประจำการจำนวน 8 ระบบ
making its detection and destruction difficult.
นอกจากนั้นก็ยังมีระบบต่อสู้อากาศยานพิสัยกลาง แบบขับ
One combat vehicle can simultaneously engage up to 4 air targets.
2K12M2 นะครับหรือ ว่า SA-6 ซึ่งจัดหามาจากเบลารุส ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะมีประจำการราวๆ 24 ระบบ
The Pantsir S-1 system includes
นอกจากนั้นก็ยังมีจรวดต่อสู้อากาศยานพิสัยกลางแบบ KS-1A แล้วก็ M นะครับ
combat assets, maintenance assets, and training aids. The combat assets include
จากที่จัดหามาจากประเทศจีน ซึ่งอันนี้ก็น่าจะมีประจำการราวๆ
combat vehicle,
12 ระบบ
surface-to-air missiles, and 30mm rounds.
รวมถึงก็น่าจะยังมีระบบต่อสู้อากาศยานแบบ S75M3 ซึ่ง
The combat vehicle's armament is comprised of a launcher with 12 ready-to-fire surface-to-air missiles and two
ค่อน ข้างเก่าแล้วนะครับ ก็คือ SA2 นั่นเองแต่เราเชื่อว่าน่าจะ ยังมีที่พอใช้งานได้อยู่จำนวนหนึ่ง
2A38M 30mm anti-aircraft guns with 1,400 rounds.
อันนี้เราจะสังเกตได้ว่าเมียน มายังขาดจรวดต่อสู้อากาศยานพิสัยใกล้อยู่ ดังนั้นในการจัดหา Pantsir-S1 เนี่ยก็น่าจะมา
The two-stage missile is fitted with a solid rocket booster.
เพื่อปิดช่องว่างในระบบดังกล่าวได้นะครับผม
Its 20-kilogram high-performance warhead
Pantsir-S1 เนี่ยเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศลูกผสมนะครับ ใช้
accounts for 70% of the sustainer stage's weight.
การป้องกันภัยทางอากาศระหว่างปืนและจรวดร่วม มือกันนะครับ โดย
The automatic anti-aircraft guns, with a total rate of fire of up to 5,000 rounds per minute,
ระบบเนี่ยจะติดตั้ง ปืนขนาด 30 มิลลิเมตร แบบ 2A38M จำนวน 2 กระบอก
use 30mm projectiles with a muzzle velocity exceeding 900 meters per second.
ซึ่งบรรจุกระสุนราวๆ 700 นัดนะ ครับ แล้วก็มีตัวเลือกในการใช้กระสุนหลายแบบนะฮะเช่นกระสุนหัวระเบิด กระสุนแตกอากาศ รวมถึงกระสุนเจาะเกราะ มี ระยะยิงใกล้สุดอยู่ที่
Training aids make it possible to efficiently train personnel in target engagement at minimal cost
200 เมตรนะครับ แล้วก็ระยะยิงไกลสุดเนี่ย 4 กิโลเมตร อัตราการ ยิงคือ 2,500 นัดต่อนาที นะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้าง
to ensure high results during firing.
สูงสำหรับ เมื่อเทียบกับว่านี่เป็นปืนขนาด 30 มม.
สามารถทำการยิงอากาศยานได้สูงสุดที่ 3 กิโลเมตรนะครับ หรือว่าราวๆ
The Pantsir-S1 anti-aircraft gun missile system is the best in its class air defense weapon.
10,000 ฟุตนั่นเองแล้วก็สามารถ ทำการยิงเป้าหมาย ที่ความสูงต่ำสุดก็คือ 0 เมตรนะ ครับ หรือว่า สามารถยิงเป้าหมายภาคพื้นดินได้ด้วยนั่นเอง
It can provide protection.
สำหรับจรวดที่ใช้นะครับก็เป็นจรวดแบบ 57E6 นะครับจำนวน
Локальные в Ираке, Югославии, Афганистане
12 นัด
наглядно показали, что
นำวิถีด้วยคลื่นวิทยุนะครับที่สื่อสาร ระหว่างจรวดแล้วก็แท่นยิง
главная угроза будет исходить от средств воздушного нападения.
แล้วก็ มีการนำวิถีด้วยกล้องจับภาพด้วย มีการใช้ชนวนแบบเฉียดระเบิดนะครับแล้วก็สามารถยิงพร้อมกันได้ 4 นัดนะฮะ โดย ปกติแล้วเนี่ยเป้าหมาย 1 เป้าหมายเนี่ยจะทำการยิงจรวดครั้งละ 2 นัด เชื่อว่าจรวด 1 นัดเนี่ยจะมีอัตราการยิงถูก
Система противовоздушной обороны
เป้าที่
для отражения ударов с воздуха
70-90% นะครับผม
может быть построена на базе зенитного ракетно-артиллерийского комплекса «Панцирь-S1».
แล้วก็ มีระยะยิงไกลสุดที่ 18 กิโลเมตร ที่ความสูงสูงสุดเนี่ย 15 กิโลเมตร จรวดเนี่ยมีความเร็วราวๆ 3.8 มัค
Универсальный,
โดยทั้งปืนแล้วก็
высокоэффективный мобильный комплекс «Панцирь-С1»
จรวดเนี่ยก็จะถูกควบคุมการยิงด้วย เรดาร์ควบคุมการยิง
способен поразить все виды средств воздушного нападения,
แบบ 1RS2 1E นะครับซึ่งมีระยะตรวจจับที่
крылатые и противорадиолокационные ракеты,
ราวๆ 32 กิโลเมตร แล้วก็สามารถติดตามเป้าหมายได้ที่ระยะ
управляемые дроны, самолеты и вертолеты.
24 กิโลเมตรนะครับ รวมถึงยังมีระบบ backup ก็คือระบบกล้อง electro-optic ซึ่งก็สามารถตรวจจับเป้าหมายเพิ่มเติมได้
Комплекс «Панцирь-С1»
ซึ่งก็ ทำให้ Pantsir-S1 เนี่ย
превосходит все зарубежные аналоги в своем классе
สามารถที่จะทำการยิงเป้าหมายได้พร้อมกันเนี่ย 2-4 เป้าหมาย โดยการแยกการควบคุมระหว่างเรดาร์แล้วก็ electro-optic
По величине сектора одновременно обстреливаемых целей более чем в три раза
แล้วก็มีขีดความสามารถในการทำลายอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ อากาศยาน ไร้นักบิน
за счет использования локатора сопровождения с фазированной антенной решеткой миллиметрового диапазона и независимой оптико-электронной системы сопровождения целей и
หรือว่าทำลายจรวดนำวิถีหรือว่าระเบิดนำวิถี ที่เข้ามาโจมตีหรือว่าผ่านเข้า มายังระยะตรวจจับของระบบได้อีกด้วย ในส่วนของUAV นะครับหรือว่าโดรนซึ่งก็เราเรียกกันเป็นภาษาไทยก็คืออากาศยานไร้นักบินเนี่ยก็สัญญานี้ก็มีการจัดหาอากาศยานไร้นักบินแบบ Orlan-10E นะครับ อันนี้เราเชื่อว่าเมียนมาเนี่ยน่าจะเป็นลูกค้าต่างชาติรายแรกของอากาศยานไร้นักบินแบบนี้Orlan-10E เนี่ยเป็นอากาศยานไร้นักบินที่ปกติแล้วเนี่ยจะปฏิบัติการร่วมกันเป็นกลุ่มๆนะครับ กลุ่มละราวๆ 2-3 ลำนะครับ โดยใช้วิธีเป็น relay network กัน โดยลำแรกเนี่ยก็จะใช้การติดตั้งเซ็นเซอร์ในการลาดตระเวนหาข่าวหรือว่าถ่ายภาพหรือว่าเป็นเซ็นเซอร์อื่นๆ เช่นเซ็นเซอร์นิวเคลียร์ชีวเคมี ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการตรวจสอบ กัมมันตภาพรังสี หรือว่าการแพร่กระจายของสารเคมีที่ใช้ในการทำอาวุธเคมีได้นะครับ แล้วก็ กล้องตรวจการแล้วก็เซ็นเซอร์อื่นๆ ก็สามารถจะติดตั้งได้ ในลำแรกก็จะติดตั้งเป็นภารกิจตรวจการ ในลำที่2เนี่ยก็จะเป็นการติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อจะต่อต้านการรบกวนสัญญาณ หรือว่าทำการรบกวนสัญญาณของข้าศึกอื่นๆ ซึ่งอันนี้เป็นตัวเลือกที่จะใช้งานก็ได้หรือไม่ใช้งานก็ได้ แล้วก็ลำที่3เนี่ยจะทำหน้าที่เป็น repeater เป็น relay นะครับในการทวนสัญญาณเพื่อเพิ่มระยะในการรับส่งข้อมูลระหว่างสถานีควบคุมกับ UAV ทั้งหมด ซึ่งหลักการนี้เป็นหลักการที่ค่อนข้างไม่ค่อยมีใครเหมือน แล้วก็เป็นหลักการที่รัสเซียเนี่ยใช้แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเอง Orlan-10E เนี่ยก็สามารถที่จะบรรทุก payload ได้ราวๆ6กิโลกรัมนะครับ เราก็มีตัวเลือก payload ที่หลากหลาย ทำการบินขึ้นด้วยเครื่องดีดส่งนะครับ แล้วก็ลงจอดด้วยร่มหน่วงความเร็ว บินได้ไกลราวๆ 140 กิโลเมตรจากสถานีควบคุมนะครับ แม้ว่าจะเป็นอากาศยานไร้นักบินที่มีขนาดเล็กก็ตาม ก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าใช้เทคนิคในการ relay สัญญาณ relay ข้อมูลเพื่อที่จะเพิ่มพิสัยในการบิน แล้วก็พิสัยในการตรวจจับ มีความสามารถในการบินต่อเนื่องได้ 16 ชั่วโมงนะครับ ที่ความสูงราวๆ 15,000 ฟุตนะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดหาน่าจะเป็นการจัดหาโดยลูกค้าต่างชาติครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่รัสเซียประสบความสำเร็จในการส่งออกอากาศยานไร้นักบินให้กับลูกค้าต่างชาตินะครับ ทั้งหมดนี้เรายังไม่ทราบจำนวนของการจัดหาทั้ง Pantsir-S1 แล้วก็ Orlan-10E นะครับ รวมถึงเราก็ยังไม่ทราบขีดความสามารถของระบบเรดาร์ตรวจการที่มีการจัดหามาพร้อมกันด้วย แต่สังเกตว่าการจัดหาเนี่ยเป็นการจัดหาเพื่อปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมระบบป้องกันภัยทางอากาศของเมียนมานะครับให้มีความทันสมัยแล้วก็ประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้วก็เป็นการเริ่มทดแทนจรวดต่อสู้อากาศยานรุ่นเก่าด้วยจรวดรุ่นใหม่ๆ
Providing point defense of forces and strategic administrative and industrial installations against air attacks determines the capacity of a state to deter external aggression.
แล้วก็ เป็นการทดแทน ปืนต่อสู้อากาศยาน ในรุ่น เก่านะครับด้วยปืนต่อสู้อากาศยาน ที่มี
A modern, effective air defense system can be built around the Pantsir S-1 self-propelled anti-aircraft gun-missile system.
ระบบควบคุมการยิง นั่นเอง ซึ่งทั้งหมด นี้ การปรับปรุงทั้งหมดนี้ก็จะทำให้เมียนมาเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศในอาเซียนที่มีระบบป้อง กันภัยทางอากาศที่เข้มแข็งที่สุด
The uniqueness of the Pantsir S-1 system is that its target and missile acquisition and tracking equipment, together with missile and cannon armament, are mounted on one combat vehicle, which provides a continuous target engagement zone at ranges of up to 20 kilometers and altitudes of up to 15 kilometers.
แล้วก็เป็นระบบป้องกันทาง อากาศที่ค่อนข้าง มีความซับซ้อน แล้ว ก็ค่อนข้าง ประสานกันเป็นเครือข่ายได้อย่างดีนะครับ ซึ่ง ออกแบบระบบป้องกันภัยทาง อากาศตาม หลักการของรัสเซียแล้วก็โซเวียตนะครับที่จะ มีระบบป้องกันภัยทาง อากาศ จำนวน มากแล้วก็ ค่อนข้างมี redundancy หรือ ว่ามีการซ้ำซ้อนกันเพื่อที่จะ
The maximum speed of engaged targets is 1,000 meters per second.
ปิดช่องว่างระหว่างกันแล้วก็ เพิ่มความซับซ้อนในการที่จะ
The Pantsir S-1 can be mounted on wheeled or tracked chassis and is also available in a container variant.
คุม พื้นที่ที่ต้องการ ดังนั้น ระบบต่อสู้อากาศยานแบบ นี้ก็จะเป็นระบบ ต่อสู้อากาศยานที่ค่อนข้างมี ประสิทธิภาพสูง
Its special version, mounted on an articulated tracked vehicle, has been developed for operation in Arctic conditions.
แล้วก็ สามารถที่จะสร้างความเสีย หายให้กับ เครื่องบินหรือว่า อากาศยานที่ทำการบินลุ กล้ำเข้ามาในน่านฟ้าของเมียนมา
The weapon system can acquire and engage targets while on the move,
ได้ ก็ถือว่าเป็น การพัฒนา ที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นการ
making its detection and destruction difficult.
เพิ่มเติม ความสามารถของระบบป้อง กันภัยทางอากาศอีกครั้งของเมียนมาซึ่งเราอาจจะต้องติดตามข้อมูลกันต่อไปนะครับ
One combat vehicle can simultaneously engage up to 4 air targets.
ว่าการจัดหาในครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดหา Pantsir-S1 จำนวนกี่ระบบ
Pantsir S-1 system includes
หรือว่ามี Orlan-10E มาจำนวนกี่ระบบ
combat assets,
รวมถึงเรดาร์
maintenance assets, and training aids.
ตรวจการเนี่ยซึ่งเรายังไม่มีข้อมูลเลยว่าเป็นเรดาร์ตรวจการแบบไหน
The combat assets include
primary secondary หรือเรดาร์ควบคุมการยิงหรือแบบไหนอันนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยขึ้นมา
combat vehicle, surface-to-air missiles, and 30mm rounds.
แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยมีข้อมูลแล้วก็จะนำ
The combat vehicle's armament is comprised of a launcher with 12 ready-to-fire surface-to-air missiles and two 2A38M 30mm anti-aircraft guns with 1,400 rounds.
มาพูดคุยให้ฟัง กันอีกครั้งหนึ่งครับ